คุณเคยเห็นรีวิวมือถือที่ไหนเอามือถือไปทำตกพื้นปูน ยิงแม็กใส่หน้าจอแล้วจบด้วยการเอาไปลวกในหม้อชาบู แบบนี้ไหมครับ คลิปนี้ผมจะพาไปพิสูจน์คำเคลมที่ว่า Redmi Note 15 Pro Plus 5G คือมือถือที่แกร่งระดับไททัน แต่มันจะอึดจริงสมคำล่ำลือหรือสู่ขิตคามือผม และสเปคจริงๆของมันเนี่ยคุ้มค่าแค่ไหน ดูคลิปนี้ให้จบครับ เพราะนี่คือรีวิวที่ รับรองว่าพลีชีพที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมา ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะครับ ผมได้ไปบุกงานเปิดตัว Redmi Note 15 Series มา บอกเลยว่างานนี้มันมากๆครับ คนเยอะจริง และไฮไลท์ของงานเนี่ย คือการเปิดตัวรุ่น Pro Plus ที่มาพร้อมนิยามของคำว่าแกร่งและ brand ambassador อย่างคุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเนี่ย มาการันตีความอึดด้วยตัวเอง สิ่งที่ทำให้ฮือฮาทั้งหอก็คือ เรื่องของประกันครับ บอกตรงๆว่าประกันแบตเตอรี่นาน 4 ปี และประกันเครื่อง 2 ปีเนี่ย มันบ้าไปแล้ว นี่มันมาตรฐานใหม่ของการประกันโคตรๆเลยครับ และราคาเริ่มต้นแค่ 6,699 บาท ไปจนถึงตัวท็อป ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 14,990 บาท แน่นอนว่าไม่ต้องพูดถึงราคาที่ลดพิเศษหลังจากนี้เลยนะครับ ถูกคุ้มค่าแน่นอน และที่สำคัญคือเขาให้มาครบทั้งจอ Crystal Less AMOLED 1.5K 120 Hz ชาร์จไว 100 วัตต์ แถมหัวชาร์จให้ในกล่องเลยนะ และชิปยังเป็น Snapdragon 7s Gen 4 คือดูสเปคอะคือคุ้มและของจริงอะแกร่งแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ในโซน Experience เนี่ยครับเขามีของให้เราลองเต็มที่เลยครับ ผมจัดหนักทั้งเอาปืนยิงลวดเย็บกระดาษอัดเข้าหน้าจอ ผลคือแบบไร้รอยขีดข่วนจะเอาไปทุบแบบเกมตู้แบบไม่ยั้งมือก็จอไม่แตกครับ หรือจะโยนจากความสูง 2.5 เมตร เอาหน้าจอลงแบบจังๆเนี่ย เครื่องก็ยังรอด นี่คือความแข็งแกร่งของ Gorilla Glass Victus และโครงสร้างตัวเครื่องแบบ Titan Grade ที่เขาเคลมไว้ครับ รวมถึงกันน้ำระดับ IP69K ที่แช่น้ำลึก 2 เมตร ได้นาน 24 ชั่วโมง เห็นแบบนี้ผมเกิดความมั่นใจ พอกลับบ้านมาเนี่ยครับ ก็เลยมาจัดหนักกว่าเดิมครับ เริ่มจาก drop test ลงพื้นปูนแบบไม่ใส่เคส เสียงที่แบบดังลั่นแบบนี้สะเทือนใจผมแน่นอน แต่หยิบขึ้นมาครับ จอยังติด touch ได้ปกติ แค่มีรอยถลอกนิดหน่อยที่ขอบเครื่องและฟิล์มหน้าจอ แต่ด้วยความคึกคะนองเนี่ยผมก็เลยเอาตัวน้องเนี่ยร่วงลงในหม้อชาบูเดือดๆครับ ปรากฏว่าตอนหยิบขึ้นมาล้างน้ำก๊อกเนี่ย เครื่องยังทำงาน touch ติดได้อย่างดีครับ แต่ว่าทำแบบนี้ไม่ควรเลียนแบบนะครับ เพราะว่าเครื่องเนี่ยจะแจ้งเตือน overheat ตัวแดงเถือก แล้วก็อาจจะน็อกได้ครับ แม้เครื่องจะกันน้ำกันกระแทกสุดขีดขนาดแกร่งแบบไททัน แต่ผมก็แนะนำว่าถ้าซื้อไปใช้เนี่ย เอาแค่ใช้งานก็พอครับ เรื่องกันน้ำกันกระแทกเนี่ยเอาไว้ทีเผลอทีพลาดของเราดีกว่าครับ จะได้ใช้ประกันให้คุ้มหน่อย คราวนี้มาลองดูประสิทธิภาพของการใช้งานจริงแบบปกติกันบ้างครับ ชิปเซ็ต Snapdragon 7s Gen 4 ตัวนี้ทำงานร่วมกับจอ 120 Hz ได้เนียนตามากๆ ผม test กับเกมโหดๆ อย่าง Genshin Impact ส่วนเกม ROV นั่นก็เกมปกติใช่ไหมครับ แต่เขาสามารถปรับได้สุด แล้วก็เล่น frame rate นิ่งหายห่วงเลยครับ แต่ความร้อนเนี่ยก็อาจจะมีบ้างนะครับ แค่อุ่นๆ เพราะว่าเขามีระบบระบายความร้อนขนาดใหญ่อยู่หลังเครื่อง และที่สำคัญคือแบตเตอรี่ให้มา 6,500 มิลลิแอมป์เล่นเกมยาวๆได้เลยครับ แบตลดช้ามากๆ มาต่อที่กล้องครับ กล้องหลักความละเอียด 200 ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น OIS ความโหดของมันคือมี In-Sensor Zoom ครับ เราสามารถที่จะซูม 2 เท่าหรือ 4 เท่าได้โดยภาพไม่แตก ได้รายละเอียดคมกริบเหมือนใช้เลนส์ telephoto แยกเลยสำหรับการถ่ายคนนะครับ ก็อย่างที่ผมเดินถ่ายตัวเอง ภาพก็ออกมาดีนะ ดูเป็นธรรมชาติ ตัดขอบหลังเบลอได้เนียน ใครสายคอนเทนต์สายถ่ายรูปตัวนี้ก็เรียกว่าเอาอยู่ครับ
ลองมาดูกล้องหลังกันนะครับ กล้องหลังเวลาถ่ายรูปเนี่ย มันจะซูมได้สูงสุดอยู่ที่ 4 เท่านะครับ 1 เท่าคือประมาณนี้นะครับ อ่านตัวได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็น 12 ล้านพิกเซลนะครับ 2 เท่านะครับ อ่านได้นะครับ 4 เท่า ซูมได้สูงสุดถึง 30 เท่าเลยทีเดียวครับ ถ้าถามว่าได้ประมาณไหนก็ลองดูนะ อย่างตรงนู้นนะครับ ป้ายตรงนู้น เห็นไหม ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองซูม 10 เท่าดู 10 เท่านะครับ ถ้าถามว่า 10 เท่าเนี่ย มองเห็นได้ไหมโอเค อ่านได้ประมาณนึงนะครับ แล้วถ้ามากกว่านั้นนะ อันนี้อยู่ที่ 30 เท่านะครับ เอาจริงๆก็อ่านยากหน่อยนึง ลองกดถ่ายดูแล้วกัน แล้วลองเอามาอ่านดู ก็ 30 เท่านะครับ แบบซูมดิจิตอล ก็ได้ประมาณนี้เลย อ่านได้นะครับ แต่ว่าถ้าตัวหนังสือละเอียดมากๆเนี่ย อาจจะอ่านไม่ค่อยออกนะครับ อันนี้คือความสามารถในการซูมบวก AI ของเขา แล้วถ้าเราใช้โหมดแบบ Pro ล่ะครับ Pro เนี่ยจะได้อยู่ที่ 200 ล้านพิกเซลด้วยนะครับ สมมุติว่าผมลองถ่ายป้ายนี้กับป้ายตรงโน้นนะครับ ป้ายตรงโน้น ระยะอนันต์ตรงโน้น ลองถ่ายดูปุ๊บ เราจะอ่านป้ายข้างหลังได้ไหม เดี๋ยวลองดู อันนี้คือภาพรวมนะครับ ลองถ่างไปดูข้างหลังหน่อยนึง อ่านไม่ได้นะครับ อันนี้คือต้องใช้ซูมอย่างเดียว แต่ถ้าถ่าย 200 ล้านมาเนี่ย เราจะไปซูมทีหลังเนี่ย อาจจะ ได้แค่นี้แหละครับ แต่โอเคว่าถ้าเราอยากเก็บภาพรวม 200 ล้านพิกเซล ก็ได้ประมาณหนึ่งนะครับ คือถ้าเราอยากถ่ายสัก 200 ล้านพิกเซลอะครับ แล้วมาซูมเนี่ย ผมว่ามันก็ได้อยู่นะครับ ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ คือคมชัดอยู่ แต่ว่าถ้าซูมลึกกว่านี้ ผมว่าอาจจะยากหน่อย สู้ยอมถ่ายแบบปกติอะครับ แล้วซูมไปไกลๆดีกว่า ซูมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เนี่ยซูมไปเลย 30 เท่าก็ได้นะครับ แล้วก็กดถ่าย แล้วลองมาดูไฟล์เนี่ย อาจจะอ่านได้ง่ายกว่าถ่ายแบบ 200 ล้านพิกเซลแล้วมา crop เอานะครับ ประมาณนี้ นี่คือ คุณภาพของการซูมของเขาเลย ส่วนถ้าใครเป็นสาย beauty นะครับ กล้องหน้าของเขาเนี่ยโอเค ถ้าไม่ได้เปิด beauty อะไรเลยเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นริ้วรอย เห็นอะไรชัดเจน แต่ถ้าเราอยากให้มัน smooth ขึ้นเนี่ย เราก็มาเปิด beauty ครับ แล้วก็ปรับนะครับ เพิ่มขึ้น หน้า smooth เชียวนะครับ ตอนนี้เนี่ยริ้วรอยต่างๆ หายไปหมดเลยนะครับ ปรับมาถึง100อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับ ประมาณสัก 45 เนี่ย ริ้วรอยต่างๆนะครับ แม้กระทั่งหนวดเนี่ยก็หายไปประมาณหนึ่งแล้วอ้าวลองปรับโทนซะหน่อยนะครับโทนหน้า ปรับ contour ให้หน้า V ซะหน่อยนึง หน้า V V เลยนะตอนนี้ แล้วก็ลองเป็นแบบ slender นิดนึงนะครับ slender แบบนี้ก็จะดูผอมเลยนะครับ ปรับ head size เล็กหน่อย ปรับตาโตหน่อยได้นะครับ ปรับจมูกปรับอะไรได้ ซึ่งโอเค ถ้าเอามือถือมาวางเห็นไหมครับว่า มันจะโค้งขึ้นแบบนี้ แต่ว่า แน่นอนว่าพอถ่ายกล้องหน้ามาเนี่ย ก็จะแบบ beauty ขึ้นมาประมาณนี้เลยครับ ถ้าเทียบกับแบบไม่เปิด ผมลองถ่ายแบบโหมด beauty ดูนะ แล้วอันนี้เป็นโหมดธรรมดา ลองเทียบหน้ากันดูนี่เป็นธรรมดานะครับ แล้วลองดู2รูปนี้ ก็เรียกว่าต่างกันพอควรเลยนะครับ ระหว่างโหมด beauty กับโหมดธรรมดาเนี่ย ดังนั้นเนี่ยใครที่ชอบถ่ายแล้วจบหลังกล้องแล้วให้หน้าออกมาเนียนเนี่ย ก็สามารถทำได้ด้วยกล้อง Redmi Note 15 Pro Plus 5G เช่นกันครับ ไปที่วิดีโอครับ แล้วก็ปรับ Beauty นะครับ ปรับ Smooth ต่างๆ เพิ่มขึ้น หน้าก็จะเนียนนะครับ ปรับโทนต่างๆ ในเมื่อมันถ่ายได้ 1080p อยู่แล้วอ่ะ เราก็สามารถที่จะเปิด Beauty Mode ได้เลยนะครับ แบบหน้าผอม Slender นะครับ เนียนกริบ เท่านี้เราก็จะถ่ายวิดีโอมาแบบหน้าเนียนแบบ Beauty ได้เลย ข้างหลังเนี่ยผมก็ชอบสไตล์สีภาพเขานะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้แบบ collab กับแบรนด์กล้องอะไรเงี้ย แบรนด์เลนส์แพงๆต่างๆนะครับ ดังนั้นสีที่ได้มาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบตรงๆนะครับ เวลาเอาไปใช้งานต่อเนี่ย มันก็จะไม่มีติดอมสีอื่นๆเข้ามานะครับ อย่างแบบ Xiaomi อ่ะเขาจะมี collab กับ Leica ใช่ไหม แต่อันเนี้ยไม่มีนะครับ ดังนั้นสีที่ออกมาเนี่ย ส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะถูกจริตในเรื่องสีเขามากกว่านะ เห็นไหม ภาพถ่ายมายังไงเนี่ย สีก็เป็นแบบนั้นเลยนะครับผม ค่อนข้างที่จะสบายใจในการใช้งานมากกว่าพอควร แล้วถ้าเป็นวิดีโอซูมได้ประมาณไหนนะครับ อันนี้ป้ายตรงนี้นะครับ 1 เท่าเนี่ยอ่านได้อยู่แล้ว แต่ถ้าซูมมากกว่านั้นล่ะครับ 2 เท่า โอเค ป้ายนี้อ่านได้ชัดเจนเลยนะครับ 4 เท่า คมดีนะครับ 4 เท่าก็ยังถือว่าเป็นแบบช่วงที่เรียกว่าคมใช้ได้อยู่ แต่ถ้าป้ายตรงโน้นล่ะจะเห็นไหมนะครับ เพราะว่าวิดีโอเนี่ยซูมได้มากสุดคือ 6 เท่านะครับ พอจะเห็นป้ายตรงโน้นไหมครับ 6 เท่า ประมาณนี้นะครับ 6 เท่าเนี่ยคือซูมได้สูงสุดละ ถ้าอยากรู้ว่า 6 เท่าซูมได้ประมาณไหน เดี๋ยวผมซูมต้นไม้ข้างบนให้ดูแล้วกัน อันนี้คือ 1 เท่านะครับ แล้วก็ขยายไป 2 เท่า 4 เท่านะครับผม แล้วก็ 6 เท่า ในสภาพแสงดีๆเนี่ย ผมว่าก็เก็บรายละเอียดได้ดีประมาณหนึ่งนะสำหรับวิดีโอแบบ 4K มาลองกันสั่นกล้องหน้ากันดูครับ ตรงนี้จะเดินลงบันไดนะครับ ไปเรื่อยๆ ลองดูว่ากันสั่นของ Redmi Note 15 Pro Plus 5G เป็นยังไงนะครับ ตรงนี้บันไดค่อนข้างเยอะ ก็เลยอยากจะลองเดินดูนิดหนึ่งว่าถ้ามีบันไดแบบเนี้ย มันจะกันสั่นได้ดีประมาณไหนนะครับ กล้องหน้าถ่ายได้ Full HD 30 fps นะครับผม จะ 60 ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมชอบที่ 30 มากกว่า ก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่สำหรับกล้องหน้าของ Redmi Note 15 Pro Plus 5G เดินขึ้นบันไดได้ประมาณนี้เลย
ส่วนวิดีโอกล้องหลังเนี่ย กล้องหลักจะอยู่ที่ 4K 30 fps นะครับผม ได้ประมาณนี้เลย กันสั่นมี OIS นะ คือถ้าเราเดินถ่ายเนี่ยผมว่ามันก็โอเคนะครับผม แต่ว่า 4K ได้แค่ 30 fps เท่านั้นไม่ได้ 60 นะครับผม อันนี้บอกไว้ก่อนเลยเผื่อคนอยากถ่ายไปดึง slow เนี่ย ตัวนี้อาจจะต้องลดไปเป็น Full HD มากกว่าครับ แต่เรื่องการสั่นเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้คือเดินปกติเลยนะ โอเคไหมมีเดินขึ้นบันไดด้วย ให้เห็นภาพชัดเจนเลย ส่วนเลนส์ ultra wide นะครับ สามารถถ่ายได้อยู่ที่Full HD นะครับ 1080p จะเป็น 30 fps หรือ 60 fps ก็ได้ และนี่ก็คือการลองเอามาใช้ถ่ายเดินดูนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เรื่องของการสั่น แล้วก็วิว กว้างดีไหม ผมว่าก็ได้ประมาณนี้แหละครับ ในการถ่ายวิดีโอ vlog ในเรื่องของกล้องวิดีโอนะครับ เขาถ่ายได้อยู่ที่ 4K 30 fps ครับผม สีสันที่ได้ก็คือประมาณนี้เลยนะครับ ในการถ่ายวิดีโอ ผมว่าโอเคนะ แต่พอเราซื้อไปถ่ายคอนเทนต์แบบ 4K ทำ YouTube ทำอะไรอย่างเงี้ย ก็คือได้ความละเอียดแบบนี้เลยครับ แต่ว่าถ้าเป็นเลนส์ ultra wide หรือว่าเป็นกล้องหน้านะครับ อาจจะกลายเป็น 1080p แทน ลำโพงดังจริง เนี่ยอย่างการเล่น ROV นะ คือเอามาเปิดแบบ 400% เนี่ย คือดังมากเลยอะ
グルメパワーゲット。さあ、冒険の旅へ。
เสียงดังเป็นลำโพงเลย ส่วนเรื่องจอเนี่ยขนาด 6.83 นิ้วนะครับ ก็ถือว่าใหญ่ขึ้นมา ประมาณหนึ่งนะครับผม โดยรวมเนี่ยจับแล้วยังรู้สึกว่าไม่ได้ใหญ่เกินมือ แต่ว่าจอเขาเนี่ยมีความเต็มมากขึ้นนะครับ ส่วนความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 3,200 นิต ซึ่งถ้าถามว่าเนี่ยคือเปิดสุดแล้วนะ สว่างสุดเลยนะครับ ได้ประมาณไหนในที่กลางแจ้งตอนนี้คือตอนเที่ยงเลยนะครับ ก็ได้ประมาณนี้อ่ะสมมติเอามาดูแมปตอนกลางวันก็จะได้ความสว่างประมาณนี้เลยครับ สู้แสงได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคประมาณหนึ่งนะครับ คือสำหรับคนที่เอามาดูแมปดูอะไรกลางวันเนี้ยผมว่าก็โอเคประมาณหนึ่งนะ ส่วนตัวเนี่ยหลังจากที่ได้ไปจับ Redmi Note 15 Series มาทุกตัวแล้วเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าตัว Redmi Note 15 Pro Plus 5G ตัวเนี้ยจริงๆเนี่ยภาพรวมก็คือความคุ้มที่แบบที่ดีประมาณหนึ่งเลยนะ แต่ตัวที่ผมคิดว่าคุ้มที่สุดนะครับ ถ้าเทียบกับสเปคที่ได้และเงินที่จ่ายเนี่ย ส่วนตัวผมเชียร์ตัว Redmi Note 15 Pro เฉยๆครับ ตัว Pro ที่ไม่มี Plus นะครับ ตัวนั้น ผมชอบมากเพราะว่าจอเขาเนี่ยเรียบไม่โค้งด้วยนะ ส่วนสเปคอื่นๆเนี่ยจะคล้ายๆกับตัว Pro Plus หมดเลยนะครับผม ยกเว้นเรื่องจอโค้งนะครับกับชาร์จเร็ว ตัวนี้ชาร์จเร็ว 100 วัตต์ใช่ไหม แต่ว่าตัว Pro เฉยๆจะชาร์จเร็วแค่ 45 วัตต์ ซึ่งถ้าถามว่ามันเร็วพอไหม ผมก็คิดว่ามันน่าจะเร็วพอประมาณนึง คือคนที่อยากเล่นซีรีส์นี้เนี่ย ถ้าไม่ได้อยากไปสุดเนี่ยครับ ผมว่าตัว Pro เนี่ยก็เป็นตัวที่น่าเล่นตัวหนึ่งมากๆ เพราะว่าราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาทนะครับ ตัวนี้ผมว่าไม่ถึงหมื่น ในขณะที่ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 14,000 ใช่ไหม ผมว่าราคาอาจจะขยับสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ไปเล่นตัว Pro เนี่ยประหยัดไปอีก 5,000 เลยนะ ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าเป็นตัวที่คุ้มค่ามากกว่าตัวนี้ครับ แล้วถ้าใครที่มีคำถามเกี่ยวกับ Redmi Note 15 Series นะครับ หรือว่า Redmi Note 15 Pro Plus 5G ตัวนี้ก็ถามมาในคอมเมนต์ครับ ถ้ามีเวลาก็จะมาตอบนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย